Test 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 สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU รามอินทรานะครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยฮะ สวัสดีในวันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลาย ๆ คน แต่ว่าผมเองก็ไลฟ์อยู่ทุกวันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVE ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ iHAVE ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งรวมถึงฝากกด subscribe ในช่อง YouTube ด้วย สวัสดีทางพี่น้องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยรวมถึงกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยจริงๆแล้ว iHAVECPU เผยแพร่ภาพสดเนี่ยน่าจะไลฟ์สดเนี่ยน่าจะหลากหลายช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถที่จะสอบถามได้ผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่านอะไรก็ได้ ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นะครับเนาะประมาณนี้นะครับยังประกอบเครื่องด้านบนตามปกติ ประกอบเครื่องด้านล่างสิตามปกติใครอยากประกอบงบเท่าไหร่ อะไรยังไงมาคุยกันได้มาปรึกษากันได้ที่ iHAVECPU นะครับโอเค ฝากทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ฝากทักทายกันได้แล้วฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้นะครับ ผมต้องการมาประกาศว่า iHAVECPU ได้ขาย Gaming Gear แล้วนะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คอมพิวเตอร์ก็เป็นสิ่งที่ผมขายอยู่แล้วล่ะ แล้วผมก็รีวิวมาค่อนข้างเยอะ ไม่อย่าเรียกว่าเยอะเลยฮะ เรียกว่ารีวิวตลอดดีกว่า ถ้าไม่นับปลั๊กไฟกับข้าวนะครับ ข้าวเนี่ยยังซื้อได้อยู่ตลอดครับ ปลั๊กไฟก็ยังซื้อได้อยู่ตลอดครับ สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ผมไม่อยากจะบอกว่ามีมาแค่ สองร้อย ตัวนี่ลูกค้าโอนเฉพาะค่าปลั๊กไฟเนี่ยน่าจะไปประมาณ ห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ ห้าสิบ ปลั๊กแล้วที่ขายไปแล้วเนี่ยเรามี limited แค่ สองร้อย ตัวนะครับ จนกว่าจะมาใหม่นะครับ G Pro Superlight มีของครับผมนะครับ G Pro Superlight มีของครับ สวัสดีครับคุณมิคิโอครับ สวัสดีครับคุณ อาร์ เอฟ ด้วยครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ เนาะปลั๊กขายดีนะครับ และที่สำคัญคือผมเองไลฟ์สดแต่คอมพิวเตอร์นะครับ เราลืมอะไรหรือเปล่า เราลืมอุปกรณ์การบังคับคอมพิวเตอร์ไปหรือเปล่า ซึ่ง ผมมองว่าเคส ถึงแม้จะสวยแค่ไหนนะครับ เคสถึงแม้จะสวยแค่ไหน เราจะจับมันแค่ตอนเปิดเครื่อง ตอนเสียบ ยู เอส บี ตอนเปิดฝาเครื่อง แต่สิ่งที่เราจับมันมากที่สุดคืออะไรครับ คือเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์และคีย์บอร์ด เป็นสัมผัสแรกที่เราทำให้เราสามารถที่จะควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ผ่านทั้งสองมือ มือซ้ายจับคีย์บอร์ด มือขวาจับเมาส์ กดไปลากไปคลิกไป ซึ่งแน่นอนครับมันมีผลประสิทธิภาพต่อการเล่นเกม รวมถึงการทำงาน หรือแม้กระทั่งที่จะ scroll เมาส์ผ่าน Facebook แค่นี้ถ้าเราได้เมาส์ที่มัน work ที่มันดี ก็ถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นเกม คือเราอาศัย feeling อาศัยความรู้สึก เวลาเราเล่น Facebook เราอ่านพันทิป เราคลิกนู่นคลิกนี่ scroll เมาส์ทำงานนู่นนี่นั่น ไม่จำเป็นต้องการเล่นเกมนะครับ มันค้างปะวะ ค้างไหม ไม่ขอพี่เปาค้างอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้ค้างใช่ไหม ค้างไอ้เสือ ค้างได้ไง what the fuck ค้าง ของพี่ค้างไหม แป๊บนึงนะ Facebook เหมือนจะค้างเลยอะ ค้างไหม อ้าวทำไมกูเหวออยู่คนเดียวนะครับ อ่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษทำไมโทรศัพท์ผมค้างวะอ้าวไม่ค้างนะครับ อ่ะ เล่าต่อ ก็คือในส่วนของการ คีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ย ถ้าเราได้คีย์บอร์ดที่มัน feeling ดีๆ เราก็จะกดมัน หลังๆมามันมีคีย์บอร์ดคือสมัยเราเด็กๆ อาจจะมีคีย์บอร์ด mechanical แต่เราของราคามันแพง มันเลยลดเป็นคีย์บอร์ดแบบ rubber dome พอ rubber dome ดีๆพอ rubber dome ผลิตนานๆมาก มันเลยมี gaming keyboard เข้ามา คือ mechanical keyboard คือ Cherry อะไรอย่างนี้ คือถ้าคีย์บอร์ดมันกดมันจะสังเกตไหมครับ พวก blue switch กดดังๆ แก๊ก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 มันจะมีความสุขในการกดนะครับ เมาส์ก็เหมือนกันนะครับ เมาส์ถ้ารูปทรงมันดี รูปทรงมันได้ ดีไซน์ตามหลักกายศาสตร์ หรือว่า ergonomic เนี่ย มันจะทำให้ ความเกิดความสุนทรียภาพในการเล่นคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้น อย่างที่อธิบายไปฮะ คนทุกคนไม่ได้ที่จะใช้ มาเล่นเกมทุกคน ดังนั้นเนี่ยเมาส์พวกนี้เมาส์ Logitech อย่างนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่สำคัญในการที่จะเล่นคอมพิวเตอร์ของคุณ คือไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าจะทำงานหรือว่าจะดูหนัง ยังไงก็ต้องใช้เมาส์ในการคลิกอยู่ดี แล้ว feeling มันดี ต่อให้ feeling ต่อมือมันดีทุกอย่างมันก็จะราบรื่นดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ point ของการรีวิวคือวันนี้ผมจะรีวิว Gaming Gear นั่นเองนะครับรีวิว Gaming Gear นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่เปิดเพจมานะครับ เปิดเพจ iHAVE มา แปด ปี เพิ่งรีวิวเมาส์ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เพิ่งรีวิวเมาส์ครั้งแรกในชีวิตดังนั้นเนี่ยผิดถูกตรงไหนขออภัยด้วย แต่ว่าผมเองก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เราจะเริ่มมาที่ สอง เมาส์ก่อนนะครับ รุ่นเล็กๆ รุ่นถูกที่สุดจาก Logitech นะครับ คือ จี หนึ่งศูนย์สอง กับ จี สามศูนย์สี่ ผมขอเริ่มที่ จี หนึ่งศูนย์สอง ก่อนแล้วกัน จี สาม จี หนึ่งศูนย์สอง นี้เป็นรุ่นที่น่าจะขายดีที่สุดจาก iHAVECPU เลย คือเป็นเมาส์ระดับเริ่มต้น ราคาตอนนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ โคตรถูก มีให้เลือกสีขาวกับสีดำ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ใครชอบธีมดำๆ นี่ครับ สีดำ ใครชอบแบบสะอาดสะอาด clean clean สีขาวนะครับ นี่คือ จี หนึ่งศูนย์สอง สเปคกล่องเขาว่ายังไงกันบ้าง ผมขอรีวิวสีดำแล้วกันนะครับ อ่า สีดำจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตัวกล่องมาเนี่ย จี หนึ่งศูนย์สอง เป็นตัวเริ่มต้นครับ Rising Gaming เอ่อ Gaming Mouse ซึ่งหมายความว่ามันมีไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวเมาส์ด้วยนะครับ มีไฟโลโก้ตรงตัว G รวมถึงตามขอบก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ใหม่ Logitech เปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ เป็นเขียนอย่างนี้เลย รองรับได้สูงสุดถึง แปดพัน ดี พี ไอ นะครับ แปดพัน ดี พี ไอ ตรงนี้นะครับ นี่เขียนชัดเจนฮะ แปดพัน ดี พี ไอ แต่ที่จริงแล้วเราใช้ไม่ถึงหรอกนะครับ จริงๆเราใช้ไม่ถึงหรอก แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับ แปดพัน ดี พี ไอ มี หก ปุ่มนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลาง คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลาง แล้วก็กดเปลี่ยน ดี พี ไอ แล้วก็ forward backward เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ รูปร่างตัวเมาส์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขอให้ดูตัวจริงเลยแล้วกันนะครับ ตัวจริงนะครับ นี่คือตัวจริงของตัวเมาส์นะครับ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนตัวผมนะครับ ผมเองคิดว่ามองว่ามันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวา ก็สามารถที่จะใช้ทุกมือได้นะครับอ่ะเพราะว่าเมาส์มันไม่เอียงไปข้างไหนข้างหนึ่งไงเห็นไหมฮะ นี่คือ จี หนึ่งศูนย์สอง ครับ ตัวเริ่มต้นเห็นไหมนี่คือตัวถูกสุดของ Logitech ที่เป็น Gaming Mouse นะครับ Feeling จัดว่าดี เมาส์มีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ อ่า นะครับ เวลาจับนะครับ ถ้าผมจับถนัดขวาก็จะจับอย่างนี้ฮะ จับอย่างนี้ นี่ นี่ นะครับคือให้ feeling ที่โอเคนะครับสำหรับเมาส์มีสายนะครับในราคาผมมองว่าถ้าในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย น่าจะหาตัวที่ชนะตัวนี้ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากจริงๆเมาส์ตัวนี้นี่เวลาจับก็อย่างนี้นะครับจับอย่างนี้คลิกซ้ายคลิกขวามีหกปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา scroll นี่เลื่อนปกติ feeling ของการหมุนเมาส์หมุน scroll เพื่อเลื่อนเพจนี่ถือว่าโอเคนะไม่ฝืดและก็ไม่ลื่นจนเกินไปนักนะครับอ่าแล้วตรงกลางเนี่ยก็สามารถที่จะกดได้ คีย์ลัดของมันคือเวลาเราอยากคลิกอะไรสมมุติเราต้องคลิกขวา Open New Tab ใช่ไหมครับเรากดตัวนี้ปุ๊บมันจะไป Open New Tab โดยอัตโนมัติตรงนี้ปุ่มตรงนี้คือเลือก ดี พี ไอ นะครับเลือก ดี พี ไอ ว่าจะเอา สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย ไล่ไปจนถึง แปดพัน ดี พี ไอ นะครับแล้วก็ข้างหลังมาเนี่ยเราจะเห็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแสงแล้วนะนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวปกติซึ่งสามารถที่จะรองรับได้ทุกพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะก็ใช้ได้ตัว mouse pad นะครับตัวเมาส์ตัว grip เมาส์เนี่ยออกแบบมาให้มีสี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ก็มีความลื่นมีอะไรมีความลื่นมีความที่จะใช้งานได้ตามปกติคือถ้ามีแผ่นรองเมาส์ดีๆสักผืนนึงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมไม่อยากแกะฮะเพราะถ้าแกะแล้วนะครับมันจะไม่หมดประกันหรอกแต่ว่ามันจะใช้กลับไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยแกะไม่ได้แต่นบเคยแกะแล้วน่าจะใช้สวิตช์ของ Omron สวิตช์นั่นเองนะครับ ซ้ายขวานะครับซ้ายขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกกลางปุ่มปรับ ดี พี ไอ รวมถึงมีปุ่ม backward forward ให้ด้วยนะครับ forward คลิกตรงนี้เวลาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วกลายไป forward หน้าที่เราเคยจะไปต่อนะครับ backward นะครับเข้าเว็บไซต์หน้าที่เราเคยคลิกไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเมาส์ Logitech แล้วถามว่ามันปรับไฟมันมีไฟใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับเสียบดูเลย นี่นะฮะเสียบเข้าแล้วปุ๊บมันจะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้นะครับที่โลโก้ของ Logitech ตรงนี้ฮะ รวมถึงที่แถบด้านนี้ตรงนี้ด้วยนะครับรอบๆเลยฮะเจ็ดร้อยเก้าสิบได้ขนาดนี้เฮ้ยไม่แพงนะครับดีกว่าเมาส์ถูกๆเยอะเลยนะฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้ Logitech ด้วยพร้อมประกันด้วยประกันสองปีฮะมีไฟ อาร์ จี บี อย่างนี้และทุกอย่างสามารถที่จะปรับได้ตามทั้งหมดตามปกติตัว ดี พี ไอ ปรับได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ real time ปรับได้ตอนที่อยากปรับเลยปรับได้แบบ real time คือถ้าสมมติมันเป็น สี่ร้อย อยู่คลิกครั้งนึงเป็น แปดร้อย เราสามารถที่จะ add to profile ปรับได้นะครับมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ไฟ อาร์ จี บี ทุกอย่างสามารถปรับได้ผ่านเว็บไซต์เฮ้ยทำไมคอมเมนต์มันเต็มหน้ากูอย่างเงี้ย <laughs> ปิดละ คอมเมนต์เลอะนะเลอะเทอะหมดเลยฮะนะครับ <laughs> ปิดคอมเมนต์ไปก่อนมานะครับนี่คือตรงนี้นะครับก็ถือว่าไม่แพงอย่างที่บอกไปฮะใครไม่ชอบสีดำฮะใช้สีขาวได้นะครับนี่ใช้สีขาวอย่างนี้ได้เลย นะครับมีให้เลือกสีดำกับสีขาวสองตัวสองรุ่นสีขาวสีดำเจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งนี่คือตัวแรกนะครับนี่คือตัวแรกที่จริงแล้ว Logitech ของ iHAVE มีขายทุกรุ่นนะฮะ G Pro Superlight G Pro Wireless ตัว จี ห้าศูนย์สอง จี เจ็ดศูนย์สาม มีทุกรุ่นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมา เข้าดูตัวที่ตัวเมาส์กันนะครับมันจะมีซอฟต์แวร์ชื่อ Logitech ตัว G Hub นะครับนี่ผมเสียบไว้สองตัวนะนะครับมาไหม เสียบไว้สองตัวนะครับคือ จี สามศูนย์สี่ กับ จี หนึ่งศูนย์สอง Light Sync นะครับ Light Sync ก็คือเราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับถ้าเข้ามานี้หัวข้อแรกนะครับมันจะเป็น Light Sync ตรงนี้ Preset มันมีให้เลือก Effect ว่าเราจะเอา Fix คือล็อกสีนะครับล็อกสีที่คือคุณจะล็อกไปสีอะไรอ่ะ สิบหกจุดแปด ล้านสีฮะสีอะไรก็ได้นะครับพออย่างนี้ปุ๊บเมาส์ก็จะกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ นะครับเมาส์ก็จะกลายเป็นสีแดงและสมมติผมใส่สีแดงอยู่เมาส์จะกลายเป็นสีแดงสวิตช์กล้องได้ไหม นะครับอ่าเมาส์จะกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ถ้าเราสวิตช์อย่างนี้นะครับอ่ะต่อไปอยากจะปรับแบบไหนก็ปรับได้หมด Fix แบบ Cycle นะครับ Cycle เนี่ยมันก็จะหมุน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 ตามไฟตามแบบ Real Time คือไม่ต้องกดแอปพง Apply อะไรนะครับสามารถกดแล้วที่มันจะเป็น แบบ ปรับได้เลยแบบ Real Time นะครับปรับได้เลยแบบ Real Time สายถักหรือสายพลาสติกครับสาย พลาสติกธรรมดาครับสายพลาสติกธรรมดา นะครับแต่ขอซูมตรงนี้หน่อยนะครับสายพลาสติกธรรมดาตรงนี้แต่ว่ามันจะมีตัวการขาดให้นะฮะ เนี่ยค่อนข้างที่จะทนเหมือนกันนะครับสายพลาสติกธรรมดาเนื่องด้วยจากราคาด้วยอะไรด้วยนะครับสายถักอาจจะมีในรุ่นแพงๆแต่ถ้าแต่ถ้าตรงนี้ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบจะเป็นสายพลาสติกธรรมดานะครับตัว ยู เอส บี ก็จะมีโลโก้ Logitech ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ธรรมดาไม่ได้ชุบทองอะไรฮะเดิมๆอย่างนี้ดีกว่าอ่ะนะครับแจ้งแล้วครับเรื่องสายนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเมาส์หนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคาในราคาไม่แพงนะครับ จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมมาปรับไฟต่อนะครับคือปรับได้หลายแบบ Color Blend Color Blend ผสมได้ผสมสีได้นะครับปรับความเร็วของการเปลี่ยนได้นะครับอยากให้เปลี่ยนเร็วๆอยากให้เปลี่ยนช้าๆได้หมด ถ้าอย่างนี้จะปรับเปลี่ยนไปเร็วๆเลยนะครับอ่ะนี่อย่างนี้เราเปลี่ยนเร็วๆเลยอย่างนี้ได้หมดนะครับ brightness ความสว่างนะครับของตัวเมาส์เนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้ให้สว่างน้อย สว่างมากได้หมดนะครับ Freestyle ก็ปรับได้นะครับว่าจะให้ปรับแบบไหนปรับสามจุดเลยฮะซ้ายขวาล่างปรับได้นะครับ Animation นะครับก็ปรับแบบ Color Wave Ocean Wave Effect มีหลายแบบมากนะครับ มี Ocean Wave Red White and Blue Verti- Vertical ฮะ ก็ปรับได้แล้วก็ปรับแบบจะ cycle นะครับให้มันวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับรวมถึงข้างล่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะ assign ปุ่มทั้งหมดได้เลยนะครับ assign ปุ่มทั้งหมดได้อย่างนี้นะครับตรงกลางเป็น middle click นะครับตรงนี้เป็น ดี พี ไอ cycle secondary click ก็คือคลิกขวา primary click คลิกซ้าย forward backward นะครับ forward ก็กดไปข้างหน้า backward ก็กดไปข้างหลังอย่างนี้ ก็คือสามารถที่จะปรับได้เราอยากได้ เอาอะไรปุ่มอะไรมาใส่เราก็แค่ลากลงไปฮะมันจะมี preset อยู่เช่น copy paste อ่ะปุ่ม undo อย่างนี้ถ้าผมจะมาแทนตัว primary click ผมก็แค่คลิกแทนตรงนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับ undo อะไรอย่างนี้นะครับ undo ก็คือจะอยู่แทนคลิกซ้าย อยากให้ตัว copy นะครับ เดี๋ยวผมรอให้มันจบก่อนนะครับอ่ะอยากให้ตัว copy มาอยู่ในตัวเมาส์กลางอย่างนี้ก็ได้ อยู่ในตัวปุ่ม middle click ก็ได้ปุ๊บเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น copy ลูกค้าอยากอยากจะ copy ก็ copy ได้หมดเลยนะครับ คือสามารถที่จะปรับแต่งปุ่มทั้งหมดได้ตามต้องการแล้วกันนะครับ จี หนึ่งศูนย์สอง มีไหมครับ มีนี่ไงกำลังรีวิวอยู่นี่ไงฮะ อ่า ต่อไปก็คือในส่วนของ ดี พี ไอ setting ฮะ ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ปรับเป็น สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันห้าร้อย อันนี้คือที่ผมเซตไว้เฉยนะฮะ ที่จริงแล้วตัว ดี พี ไอ เนี่ยสามารถที่จะปรับถ่างได้สูงสุดถึง แปดพัน ดี พี ไอ ถ้าผมปรับ แปดพัน ดี พี ไอ ฮะ แม่งก็ แล้วตรงนี้เราใช้ปุ่มตรงนี้ ปุ่มกลางตรงนี้ในการปรับได้ นะครับ ปรับได้เลย นี่มันก็จะไว เมาส์ก็จะไวมากนะครับ ถ้า แปดพัน ดี พี ไอ นี่คือโคตรไว นะครับ นี่ถ้า แปดพัน ดี พี ไอ นี่คือแบบ ไวคือแบบขยับนิดเดียวแม่งไปทั้งจอนะครับ ขยับนิดเดียวแม่งไปทั้งจอ จี หนึ่งสอง มีนะครับ เนาะอ่ะประมาณนี้นี่คือสามารถที่จะ config ทุกอย่างผ่าน Logitech ตัว G Hub ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัว shortcut ปุ่ม การ assign ปุ่มบนเมาส์อะไรอย่างนี้ รวมถึงตัว sensitivity การปรับ ดี พี ไอ เนี่ยก็ปรับได้หมดเลยนะครับ อ่า นี่คือรุ่นแรกคือรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นของตัว Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้นะครับ มีให้เลือก สอง สีอย่างที่ผมอธิบายไปฮะสีขาวสีดำนะครับ มีทุกราคาง่ายๆนะครับ มีทุกราคาง่ายๆ นี่คือ จี หนึ่งศูนย์สอง สีดำนะครับ เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ รวมส่งนะฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมส่ง คราวนี้นะครับ มีรุ่นหนึ่งผมฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยฮะ ส่วนมากลูกค้าจะซื้อพร้อมเครื่องกันไปนะครับ ใครยังขาดเมาส์ดีๆ หรือใครต้องการที่จะเอามาใช้แก้ขัดก่อน หรือว่าเอาไปลองใช้ถูกๆก่อน ทดสอบก่อน ลองก่อน ว่าตัวเองอยากได้เมาส์แบบไหน ก็ หนึ่งศูนย์สอง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีในราคาที่อย่าเรียกว่าไม่แพงเลยครับ เรียกว่าถูกเลยดีกว่าฮะ เจ็ด ร้อยเก้าสิบ นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมส่งเพียงเท่านั้นนะครับ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยสำหรับ จี หนึ่งศูนย์สอง ฮะ ต่อไปนะครับ ถ้าเราพลุงพลังกับสายล่ะ ถ้าเราเบื่อสายแล้วอ่ะ แบบสายมันเยอะยุ่งยาก เราอยากได้เมาส์ wireless มีไหมนะครับ ผมจะแนะนำตัวเป็น Logitech ตัว จี สามศูนย์สี่ ตรงนี้นะครับ รุ่นที่ขยับออกมาหน่อยหนึ่งจะเป็นตัว จี สามศูนย์สี่ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จะขยับเป็น Logitech จี สามศูนย์สี่ เป็น Light Speed Light Speed หมายความว่ามันแทบจะไม่มีการ delay ของเมาส์เลยนะครับ บางคนที่เป็นเกมเมอร์เนี่ย อยากจะอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ว่าใช้แล้วเมาส์มัน delay ใช้แล้วมันเมาส์มันช้า มันตอบสนองไม่เป็นแบบตามความต้องการของมือเราอะไรอย่างนี้ อันเนี้ย response time ของตัวตัว Logitech ตัวนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่หนึ่ง millisec หนึ่ง millisecond นั่นเองนะครับหนึ่ง millisecond คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที อืม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีขอโทษ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที คืออัตราการ delay คือมันนิดเดียว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิอ่ะ วิหนึ่งก็ว่าแป๊บเดียวแล้วแม่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ คือแบบหนึ่งส่วนร้อยต่อวินาที ถือว่าแบบสั้น ถือว่าการ delay นี่คือแบบน้อยมากๆ เรียกได้ว่าไม่มีดีกว่า นี่คือเทคโนโลยีของ Light Speed นะครับ จี สามศูนย์สี่ ก็คือไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมหนึ่งก็คือ Light Speed สอง เราจะได้ Hero Sensor มานะครับ Hero Sensor เนี่ยสามารถที่จะเป็นนวัตกรรมล่าสุดของ Logitech เนี่ยสามารถที่จะ ทำให้เมาส์เนี่ยมีอายุการใช้งานด้วยถ่าน เอ เอ เพียงก้อนเดียวนะครับ ถ่านก้อนเล็กๆเนี่ย เอ เอ เพียงก้อนเดียวเนี่ย ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเล่นนะเออไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปิดทิ้งไว้นะ คือเปิดเล่นเนี่ยสมมติเราเล่นเกมวันละแปดชั่วโมง เราจะเล่นเกมวันละแปดชั่วโมง เล่นเกมวันละแปดชั่วโมงก็ประมาณ เดือนหนึ่งอะครับ เดือนหนึ่งอะครับ กว่าที่เมาส์ตัวนี้จะใช้ถ่านเล็กหมดก้อนเดียว ถ่าน เอ เอ คือถ่านนาฬิกาก้อนเล็กๆนะครับ ก้อนเล็ก เอ เอ นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเรียกได้ว่าประหยัดแบตด้วยนะครับ ประหยัดถ่านด้วย ถ้าใช้ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบามากนะครับ น้ำหนักเบาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า กรัมนะครับ เก้าสิบเก้า กรัม นี่คือตัวนี้ เก้าสิบเก้า กรัม คือจะไม่มีไฟ อาร์ จี บี อะไรนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คือผมมองว่ามันน่าจะเป็นเมาส์ wireless จาก Logitech ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเล่นเกมก็ได้ ก็เพียงพอแล้ว เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบสายพะรุงพะรัง หรือชอบอะไรที่มันสะดวกสบาย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ในราคาที่มันแบบไม่สูงจนเกินไปนัก ปุ่มให้มาเหมือนเดิมฮะ หก ปุ่มนะครับ หก ปุ่มใช่ไหม ใช่ดิ หก ปุ่มนะครับ ตัวนี้แล้วน้ำหนักเพียง เก้าสิบเก้า กรัม ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ปรับ ดี พี ไอ เหมือนเดิมฮะ เห็นไหมจะมีสีบอกด้วย ถ้าสีนี้จะเป็น endurance mode นะครับ คือประหยัดพลังงาน ถ้าสีนี้จะเป็น performance mode นะครับ นี่ คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกกลางปรับนี่ปรับ Endurance Performance แล้วก็ forward backward นะครับปกติ หก ปุ่มนะครับเซนเซอร์ก็จะเหมือนกันนี่เป็นตัวฮีโร่อยู่ข้างในนะครับจะเป็นตัวฮีโร่อยู่ข้างในจะคล้ายๆกับตัว G หนึ่งศูนย์สอง ฮะคือมีตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงกลางด้วยนะครับสำหรับตัวเมาส์นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็เป็น G สามศูนย์สี่ ตัวนี้มีโลโก้โลโก้ Logitech ตรงนี้ครับเปิดปิดได้อยู่แล้วนะครับเปิดปิดได้อยู่แล้วถามว่าใช้ถ่านอะไรประมาณไหนผมแกะให้ดูครับสำหรับช่องใส่ถ่านจะอยู่ในนี้ ผมปิดก่อนนะครับช่องใส่ถ่านจะอยู่นี้การแกะไม่ยากเลยฮะ การแกะไม่ยาก ดึงถอยหลังออกมากึ๊ดเดียวแล้วก็ปุ๊บหลุดออกมาแล้วนะครับเป็นกระดองออกมานะครับอันนี้นะครับ จะใช้ถ่านแค่อย่างที่ผมอธิบายไปฮะ เอ เอ ก้อนเดียวคือใช้แค่นี้เอง นะครับนี่ ถ่านขนาด เอ เอ ใช้ได้ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงในการใช้งานแบบปกตินะครับและ receiver เขาจะเก็บอยู่ในนี้นะครับ receiver ของ Logitech ก็จะเป็นตัวนี้ นี่เป็นระบบ plug and play นะครับก็คือเสียบไปแล้วได้เลยเป็นเครื่องหมาย Logitech โลโก้อยู่ตรงนี้ฮะ นี่สมมติจะเก็บเมาส์ก็เก็บเข้าไปอย่างนี้ฟึบเข้าไป อ้าวไม่เก็บให้คุณละนะครับเก็บเข้าไปอย่างนี้ นะครับเก็บเมาส์ก็เก็บง่ายได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บอย่างนี้ นี่อ่าสมมติจะเปิดมาใช้ receiver อยู่ข้างใน แกะ receiver มาก่อนนะครับอ่าแล้วก็ปิดผมใส่ถ่านไปแล้วนะคราวนี้ล่ะก็พร้อมที่จะเล่นกันแล้วนะครับปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฮะขอเก็บเสียบ receiver กลับเข้าไปฮะ อ้าว ใส่ถ่านผิดด้านอ้าวโชว์ควายเลยฮะโทษทีฮะท่านผู้ชมฮะ ใส่ถ่านผิดด้านโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับในหน้าตาของในส่วนของในตัว Logitech นะครับ G สุดนะครับ G Hub ดิ G Hub ตรงนี้ นี่ G Hub ตรงนี้ Performance Mode ครับถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับมันจะอยู่ใน Performance Mode มันจะค่อนข้างกินแบตนิดหนึ่ง นี่เราคลิกเข้าไปปุ๊บเราจะเจอหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ Assignment ก็คือปุ่มปรับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ Primary Click Secondary Click คลิกซ้ายคลิกขวา ดี พี ไอ Cycle คือปรับ ดี พี ไอ แบบ Real Time ได้นะครับ Forward Backward แล้วก็ Middle Click คลิกกลางก็จะคล้าย ๆ กับตัว จี หนึ่ง สอง นั่นเอง คราวนี้ ดี พี ไอ ก็จะปรับได้หมดฮะ สี่ร้อย นะครับ ขั้นต่ำเราอาจจะปรับเป็นสักพันหนึ่งก็ได้นะครับ ขั้นต่ำจะเป็นพันหนึ่งแล้วก็สูงสุดอาจจะเป็น สามพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้ คือมันมากสุดเนี่ยมันสามารถที่จะลากได้สุดเลยถึง หมื่นสองพัน ดี พี ไอ นะครับ โคตรโคตรเยอะ แล้วแบบคงไม่มีใครใช้เมาส์เร็วขนาดนี้หรอกมั้งนะครับขนาดขนาด หมื่นสองพัน ดี พี ไอ ตรงนี้นะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันเป็นเมาส์ wireless แล้วผมรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วเนี่ย มันแทบไม่รู้สึกถึงการ delay เลยนะครับ พวก key command อะไรอย่างเงี้ย พวก macro อะไรอย่างเงี้ย มีหมดแล้วล่ะนะครับ เราสามารถ create macro ได้ ตั้ง macro ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้จาก G สามศูนย์สี่ และ G สามศูนย์สอง นะครับ นี่ก็คือผมใส่ให้ดู สอง รุ่นนะครับ ทั้งตัว สามศูนย์สี่ ทั้งตัว หนึ่งศูนย์สอง นั่นเองนะครับ Performance Mode Endurance Mode ปรับได้นะครับ G Shift นี่นะครับ อ่ะ เนาะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเปิดที่ไม่แพงฮะ เป็นตัวเปิดที่ไม่แพงสำหรับเมาส์ตระกูล gaming จาก Logitech ตัวนี้อย่างลืมลืมบอกไปครับ ใช้ได้ทั้งมือซ้ายนะครับ มือมือขวาใช้ได้มือขวา แล้วก็มือซ้ายนะครับ ก็คือปรับหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้มันดีไซน์มาแบบให้ใช้ได้ทั้ง สอง มือนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นคือ G หนึ่งศูนย์สอง เจ็ดร้อยเก้าสิบ สำหรับรุ่นกลางนะครับ รุ่นกลางจะเป็น G สามศูนย์สี่ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ครับผมกับเครื่องกับเมาส์จาก iHAVECPU ผมฝากไว้ด้วยละกัน สอง รุ่น สอง รุ่น สอง ราคา เป็นราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเนาะมีไฟ อาร์ จี บี รุ่นหนึ่งในราคาที่ไม่แพงครับ เบาตัวนี้ฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้อาจจะประมาณ เก้าสิบเก้า กรัมไม่รวมถ่านนะครับ ไม่รวมถ่าน แต่ถ้ารวมถ่านแล้วก็ไม่ได้หนักอะไรจนน่าเกลียด ผู้หญิงก็ได้ใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้นั่นเองนะครับ เนาะประมาณนี้ฮะฝากรีวิวเมาส์ครั้งแรกกับคีย์บอร์ดครั้งแรกเออเมาส์ทั้ง สอง รุ่นครั้งแรกของ iHAVECPU ด้วยแล้วกันผมเองพยายามที่จะรีวิวอย่างอื่นที่มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์บ้างคอมพิวเตอร์รีวิวเยอะละรีวิวเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ gaming gear กันบ้างดีกว่านั่นเองนะครับฝาก iHAVECPU ด้วยฮะฝากทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU รวมถึงเมาส์ สอง ตัวนี้ด้วยนะครับสวิตช์ไหมนะครับเมาส์ สอง ตัวนี้ด้วยจาก iHAVECPU นะครับ ลาไปก่อนนะจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย